เอาแล้วครับ motorshow ครั้งนี้มีพลิกครับ ยอดจอง 4 วันแรกนะ ย้ำว่ายอดจองนะครับ aion นำอันดับ1นะนำพี่โตนะครับมียอดจองทั้งหมด 1,248 คัน ส่วนพี่โตโยต้านะครับ 1,177 คัน อันดับ 3 เป็น Deepal 984 คัน แค่ 4 วันแรกก็โหประโคมข่าวกัน สรุปยอดจอง 7 วันครับ พี่โตกลับมาแซงคืนครับ 4,052 คัน อันดับ 2 นะครับ aion หรือ GAC นะ 2,749 คันนะครับ ส่วนอันดับ 3 จะเป็น Deepal หรือฉางอันนะ 2,386 คัน นอกนั้นนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อ่ะ ถามผม ผมว่ามันไม่เซอร์ไพรส์หรอกครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาเปิดรถใหม่ ตลาดหลาย ๆ รุ่นไม่แทบจะไม่ได้มีรถใหม่เลยนะครับ และส่วนใหญ่เป็นรถไฟฟ้ากับรถพลังงานทางเลือก พวกรถ plug-in hybrid นะครับ หรือรถที่ทางเลือกใหม่ ๆ ให้ลูกค้านะครับ มันก็น่าสนใจแหละ ประกอบกับตอนนี้ที่รถมาทั้งหมด เป็นการทำราคาทั้งนั้นเลย ผมพูดตรงๆว่าราคา ก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ ลองคอมเมนต์กัน ลอง sharing กัน ผมเห็นด้วยในบางส่วนที่ทำราคาถูกแต่แรกนะครับ แต่สุดท้ายนะ ช่วยดูบริการหลังการขายลูกค้าจริงๆนะครับ คุณรู้ไหมว่า ทุกแบรนด์ที่ลดราคากันน่ะ ในบริการหลังการขายยังมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่าสักแต่ขายกันเลยนะ ผมว่าตอนนี้ลูกค้ามีทางเลือกในการออกรถค่อนข้างเยอะ แต่อย่าดูตัวเลขอย่างนี้นะครับ นี่คือแค่ตัวเลขแค่จองรถนะ ยังไม่ได้ซื้อขายจริง ยังไม่จัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วไม่รู้ว่ามีรถหรือเปล่า ถามผมนะ จองขนาดนี้นะครับ มีรถจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เจ้าตลาดอย่างพี่โตโยต้านะครับ แกมีครบทุก segment เนาะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้แกก็สู้เต็มที่เลย ยอดอันดับหนึ่งมาก็โอเคนะ ตอนนี้ผมรอชมพี่ Honda นะครับ ว่าจะแก้เกมยังไงนะครับ แล้วก็หลาย ๆ แบรนด์เนาะ ผมว่าตอนนี้เอาใจช่วยคนทำรถนะ เพราะรถมือสองก็จะตายอยู่แล้วนะครับ เลือกกันเองเลยครับ ตอนนี้เป็นผลดีต่อผู้บริโภค แต่อยากให้ดูกันยาวๆครับ ว่ารถแบรนด์ไหนจะดีไม่ดีนะครับ ต้องดูกันที่ 10 ปี up ครับ 2-3 ปีไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าบริษัทจะอยู่ถึงหรือเปล่า จริงไหมครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ